นิสัย
ขณะที่ผู้ต้องหาคนอื่นๆนะคะ ก็ยืนยันว่าไม่ได้กระทำความผิดตามข้อกล่าวหาเช่นกัน
Milo มาเนี่ย
ภูธรภาคหนึ่งบอก
เร็ว
เบื้องต้นจากการสอบปากคำผู้ต้อง
มาหาแม่เนี่ยนิสัยเหมือนพี่ผัดไทยเลยชอบกระโจนใส่เนี่ย
จัดงานจริง
ไปเอามาจากไหนเนี่ยนิสัยแบบเนี้ยฮะ
ส่วนรายละเอียด
<laughs> หนีไปไหน
กล่าวหาหรือไม่นั้นก็ไม่โยงไปยังผู้กระทำความผิดรายอื่น ก็ยืนยันว่าจะ
หืม ทำอะไร
แต่ก็ยืนยันด้วยนะคะว่าผู้กระทำความผิดมีมาก
ฟังข่าวเหรอ
แน่นอน ส่วนการตรวจ DNA ของผู้ต้องหาทั้งหมดนั้นก็ได้ส่ง
ไอ้ตูด
สอบแล้วและก็ได้เร่งรัดให้ดำเนินการ
ไปไหน
ขณะนี้
สู้ไม่ได้หลบเหรอ
การตรวจสอบค่ะ
เนี่ย
ส่วน
กระโจนใส่เป็นหมาหรือเป็นแมวเนี่ยกระโจนใส่นะฮะ
ติดใน
เนี่ยเอานิสัยพี่ผัดไทยมาใช้อ่ะผัดไทยชอบกระโจนอ่ะกระโจนใส่หนูใช่ไหม หนูจำภาพมาใช่ไหม <laughs> มึงทำไมต้องตื่นตอนดึกตื่นมาทำอะไรทำไมไม่นอน นอนแม่งทั้งวันเนี่ยกลางวันน่ะกลางคืนน่ะเล่นอยู่นั่นแหละ เล่นตัวเดียวไม่ได้ต้องปลุกคนขึ้นมาเล่นด้วย แน่ กระโจนใส่คนอย่างกับหมาเลยเนี่ยเป็นแมวหรือเป็นหมา ฮะ <laughs> นิสัย
ตอบเรื่องสารเสพติดก่อนค่ะผู้การขออนุญาตค่ะ
เอ๊ะ
แต่ว่าตรวจพบแล้ว
เนี่ย
ขายพบอันนี้เฉพาะสาร
ดูทำท่าด้วยน่ะเนี่ยเธอเป็นแมวหรือเธอเป็นหมาเนี่ย ฮะดูทำ นิสัยพี่ผัดไทยเลยเนี่ยเอานิสัยยายผัดไทยมาใช้เหรอ ฮะ เอ๊ะเอ๊ะกระโจนใส่ <laughs> มีกระโจนใส่ด้วยเหรอ
นะคะแล้วก็นางสาว
เนี่ย
รักษากุล
ทำอย่างกับตัวเองเป็นหมาเลยเนี่ย
ทางเข้ามาชี้จุดด้วยเนื่องจากว่าไม่ประสงค์ที่จะสมัครใจมาสำหรับกรณีนี้ก็
อุ้ย <laughs> โดนหน้าอุ้ย
ได้เข้าแจ้งความโดนกระทำอนาจารในงานปาร์ตี้นะคะ โดยได้มีการนำพยานหลักฐานที่เป็นกางเกงชั้นใน กางเกงและก็ผ้าห่ม
ไอ้ตูด
ไปตรวจสอบ
ไอ้ตูดไอ้ตูดตูดตูดมานอนใกล้ๆแม่
และนำมาสู่การดำเนินคดีในครั้ง
โอ้ยกัดจังเลยเนี่ยโอ้ยอะไรนักหนานะฮะ
ทำ ชี้จุดตามคำให้การในครั้ง